โอมพุทโธมิปากาลัง โอมธัมโมมิปากาลัง โอมสังโฆเป็นสากเหล็กแดง โอมธัมโมเป็นแสงหอกดาบ โอมศัตรูแทงตาผีหายแตก โอมหัวกูมีองค์พระพุทธเจ้า เขาแขนกูมีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ มาบังป้านกู จักฆ่าผี ผีบ่กินผีก็ย่าน ผีบ่ย่าน ผีก็กลัวตาย กูจักไปทันเอามาถวายพระเพลิง กูจักไปทันเอามาถวายพระพาย โอมกระจัด โอมกระจาย เทวดาตนหนึ่งชื่อว่าจันทา เทวดาตนหนึ่งชื่อว่าลักขา เทวดาตนหนึ่งชื่อว่าอุมมา เทวดาตนหนึ่งชื่อว่ายักขา คาถาวัฏอายุสัพพาอายังคาถาพะทะวันตัง มาตุนคุณังโอมสเหยโอมสหายสูบ่หนีค้อนเหล็กเหนียวหนักหมื่นกูสิทับหัวสู สูบ่หนีทองเหนียวก้อนล้านกูสิทับหัวสู พระเจ้าย่าพระเจ้าปู่จำให้กูมาชำหะฝูงนี้ให้สูหนีโอมพุทธาผาโอมธัมโมผา โอมสังโฆผาสวาหะ อุอะละละยะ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  โอมปอบปอบกูจักผูกปอบเหล็กแลปอบทอง อุดอัดมัดอยู่ อุดอัดมัด อุดอัดมัดตาย โอมปอบปอบกูจักผูกปอบเหล็กแลปอบทอง อุดอัดมัดอยู่ อุดอัดมัด อุดอัดมัดตาย ทังสรนังคัจฉามิธัมมังสรนังคัจฉามิ สังฆังสรนังคัจฉามิ พุทธะอะอะกันตังธัมมะอะอะกันตัง สังฆะอะอะกันตัง ทะทะโทโทอะอะสะสะโสโสโส โนโนโนนะโมพุทธายะ